<laughs> สบายดีดิตาสาลาไตเด้อทุกคนเหมือนดีดิตากับอะไรมาที่บ้านเซ็ตโคดเนาะมาดิดน้ำมาซาก็คือแบบว่าบ่ได้มาหาเพิ่นโดนโดนเลยอะคือแบบว่าเฮาสิออกมาทางบ้านเด้อก็เลยมาแวะดินเพิ่นเลยเนาะทุกคน
ปัดขี้ฝุ่นอยู่กะล่าง
แม่นบ่
เมื่อยกูก็มานอน
อันนี้ก็ บ่ว่ายามใดก็ตามเนาะบ่ว่ายามเช้ายามเพลยามสวย จอกกาแฟนี่ก็ต้องกินตลอด กินได้ทุกยามเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ปานนั้นหุ่นก็ยังสมบูรณ์
คนสมบูรณ์อยู่แล้วเว้ย
คนสมบูรณ์ ไอ้บวกนี่ติดาเอ้ยหน้าดำเบิดอาหาร บวกกันใส่แน่
ใหญ่ไหวดีเนาะ
อันนี้ก็คือเฮือนข้าวตะกี้เนาะทุกคนมันก็จะเป็น
ไปสำรวจเฮือนเขาตะกี้ เขาเขาเขาในนี่อดีนี่บ่
เออจะเป็นประมาณนี้แหละ ชิ้นเด้อเป็นนี่เป็นชิ้นเด้อเอาเสื้อเงินเป็นไส้นอกมานี่ โอ้เสื้อเงินมาอยู่ใส่ เกินต้าน โอ้ทุกคนโอ้ยตุนโอ้กูสิได้ขนาดเงิน โอ้
เอา สามแสนต่อเนาะ
มาทวงมามาทวงนี่ขอเทือนเด้อบ่หายบ่ได้
เอาเลย
อ่ะ อันอันส้มหนาลูกนี้เนาะอันนี้เจ้านี้
สามแสนเก้าเด้
พ่อกราบก็กราบได้ปล่อย
เท่านี้แหละ
เฮ็ดคอนเทนต์เบิ่ง
เออ ใช่ปลายมัน
เจ้าอีก อย่างนี้พุ่น
ติดหนี้ก็บ่ยอมใส่เจ้ามานั่งเทื่อจ้าง จะได้เฮ้ยติดหนี้เฮาก็ใส่ได้ติ
เรื่องอะไร
สิบพัน ก็ใส่ตัวเออ
นี่พอดีครบเลยเนาะ
เป็นจะได้
บ้า
อ่ะ
ฮอตดี
ข้ามาอันเด้เนาะ
เออ
ข้าขี่รถมาอันเด้
มายังเหรอ
ข้าขี่มาอันเด้มาให้เฮาบ่สิบพัน
บ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้
กาจีข้อตูดนำผู้นี้เนาะผู้นี้เก็บเงินเรียบร้อยแล้ว
เก็บเงินเรียบร้อยเนาะ
<laughs> หมอลันกา <laughs> ไปปลดเงินเมห้าหนึ่งเนาะทุกคน อ่านักเด็กใบซ่าวะ
แน่นอนอู้เล็บ
เสียงเด็บเสียงหลับ
มามาไง
หวายก็มาแต่เฮือนนะเฮ้ย
เพื่อนใช่น้องก็บ้าน
อืมเพื่อนเพื่อนน้องยามาหาหวาจิตขด
น้องยา
ข้าวเดียวเนาะ
โอ้มีไม่อีก
เขาไปกดให้ข่อยได้
บ่
มาต่างสองต่างสองได้เดียวนี่ได้
สองอย่าง
สองยูทูบยูทูบ
เออยูทูบกดติดตามเลย
เออ
มาเนี่ยมาเนี่ย
กดติดตามอุ้ยเนาะหาคน
โอ้ย วันนะ
คนติดตามหาคนคนใดตน
วันนี้สิสัมผัส
มาสัมผัส
สบายดี
สมัยสวัสดีจอนได้เลยใหม่ของก็มีเอ้ย
บ่แล้ว
จะได้ เฮ็ดจะได้จะสิกดให้เฮาได้นี่เอากดดิกดกด
เอา
เขาไปกดติสิบอกนี่
บ่
เอากดกดให้ข่อยแหน่
อืม
กดติดตามคนนี้ให้ให้มันเป็นหกคนนี่ว่าอีดีนี่ <laughs> ข่อยข่อยมีกำลังใจ <laughs> กดให้ข่อยนี่ติ กดแหน่กดกดกดขึ้นไปมาพิมพ์ให้ เอาตอนนี้แหละ
อืม
YouTube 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 พ่อนะ ข้ากับสิครูให้น้องกดเนาะพี่ตาสาวเราไตเด้ออย่าพึ่งพิมพ์พิมพ์ตัวภาษา
ใช่ไหม รู้จัก
โง่เนาะฮักกะฮักกะฮักกะมีน้องแบบโง่ๆอยู่ผู้นึงเนาะทุกคน <laughs> นี่เด้อเบิ่งไว้เด้อ
กล้องก็มืด
เหมือนจะได้เนาะหนาตัวเองมืดหนามือมาขาวๆตัวเอง
ไอโฟนสิบหก
เอง
เมื่อยองเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยเธอตามฉันทำไม เตะแค้วจ้ะนะ ใส่เบ่งจำจุดน้อยๆคือบ่มี เออเนาะสะอาดดีๆเหมือนกันนี่ ดินเอโฟโลเป็ดเนาะทุกคนเนาะจะได้ได้
เอามานะนี่มองมองไม่แต่ว่าเขาบีบเป็ด
<laughs> ร้อนดีๆน้องเอาทุกคน <laughs> ด้วยในที่ประเดิม สิกด <laughs> ที่เขาเขาไปคิดติดตามเขา อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ดิตากับกดติดตามอยู่ด้วยเพราะว่าดิตากับอู้ ไหลตั้งสามคนเลยได้ค่ะทุกคนกดติดตามสามคนแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
หนึ่งเซนเก้าสิบเก้าบาทค่าซื้อตามงบ
เอามาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
จะให้เรามีเวลาอาบน้ำแต่งหน้าน้อย
นึกเจ้าจิว่าเห็นอย่างเนาะตอน
อย่างน้อยก็เอารุ่นนี้แหละถ่าย
รุ่นใด
รุ่นนั้น
เขาใส่ไอโฟนเป็นเลย <laughs> เฮ็ดจังไดเฮ้ยเฮาก็เท่าซื้อมาเฮาก็ต้องในแอบดินอีก
อย่างหน่อยก็เท่าไหร่ให้มีเวลาอาบน้ำก่อน
ก็คือกัน
จังหน่อยเฮาก็ให้มีเวลาอาบน้ำก่อนทุกคนเด้อแต่ก็สภาพเฮามาแต่บ้านเนาะเฮาบ่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวาน
แบบโจรเนี่ยเนาะ
เจ้าคือบาสแบบตอนมาเลย
นี้ อาบแล้ว
อาบแล้ว
แบบใส่เพลงดิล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 เลย
เบอร์น้องเฮาก็ เอ่อจะสอนเอื้อยเนาะในการแบบยูทูบเบอร์
โอ้ กำลังเห็นว่ะ
ไทยบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานั่นแหละเนาะบ่มีสังหลาย
ไปใส่กระนุ่งตัวนี้แหละข้อยเห็น
สากะพรมกาแฟช่วงนี้ก็กาแฟของกาแฟกลางเนาะ เพื่อนก็สิมีแต่เพื่อนหมายติดๆ
โอเคเราก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบใจที่ติดตามและรับชมอ่าอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามลิตาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะบ๊ายบายทุกคน